สวัสดีครับผม HEADHOTGAMING วันนี้จะมาเปิดแจ็คพอตครับ กับอีเวนต์ประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน โอเค มา อันนี้เป็น ID ไก่ครับ ID หลักเพชรหมดเรียบร้อยแล้ว มาแล้วก็จะมาล้างผลาญต่อจนกว่าจะได้แมวเวล3ถึงจะเลิก เอ้ย หรือจะเอาไว้อะไรดี มาจัดเลย กุญแจฟรีดอกแรก ยากจนแล้วครับ ดอกแรกมาก็ยากจน อู้ประกันเอสพระเจ้า มาม่ามาครับ เฮ้ย นี่ไอดีไก่นะเว้ย โอ้โห มาม่า30มาแล้ว โอ้โห แมวเวล2ครับ แมวเวล3ที่ลูก แมวเวล3โอ้โหตัวสุ่มที่ข้างหลังเอส อู้2รอบติด เนี่ยเดี๋ยวก็จะมา3รอบ ถ้าได้แมวเวล3นี้ สุดขีดเลยครับ เงายุนอา ตรงกลางรู้สึกมีดวงกับตรงกลางเว้ย ไม่มีดวงแล้ว อู้แมวเวล3โอ้โห โอ้ โอ้ชิต แมวเวล3ครับ มาแล้วครับ โอ้แมวเวล2มาอีกแล้ว A บวก S มาอันสุดท้าย เดี๋ยวไปเปิดแมวก่อน เฮ้ย ถ้าได้ไวอาริที่แบบจบเลยนะ ง่ายเลยนะ ง่ายไปปะวะ ไอ้เหี้ย กูจะอัดคลิปสั้นที่สุดใน channel เลยเนี่ย เวล2ไม่ติด เวล2เฮ้ย ติดว่ะ เวล3อีกลูกแล้ว มีอยู่40เพชรก็พอดี อ่ะ เปิดแมวเวล2ติดผงก่อน โอ้โห ถ้าได้ไวลิส S บวกนี่จบเลยเนี่ย คลิปมันจะสั้นทันทีเลย ติดผงไหมเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มาได้ไวลิส 100% เลยนี่หว่า ถ้าติดผงอ่ะ งั้นเราไม่เปิดดีกว่า อะไรวะ ทำคลิปโคตรสั้นเลย ไอ้บ้า เปิดอัดรายการเอง ให้กูจบรายการเลยเหรอ อ่ะ เอาเวล3ไปติดผงก่อนเนาะ อะไรวะ ไอ้เชี่ยถ้าได้ไวอลิส2ตัวนี่แบบ สุดขีดเลย อลิส S บวกธรรมดา อ่ะ ไอติดผงเวล3มัน 100% อยู่แล้วอะ ยังไงก็ได้ไวอลิสอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะทำไม่ได้นี่ด่า GM จบครับ กูทำคลิปเพื่ออะไร ผมนี่งีดแดกเลย เอาที่แบบGM สบายใจ ไอ้ห่า200เพชรก็ได้แล้วครับ ใครบอกได้ยากกระโดดทืบเลย กระโดดเตะเลย ไอ้บ้า มันได้ง่ายไปเพราะวะ ไหนๆกูก็ได้แล้ว แบบได้แบบ อารมณ์ให้ความรู้สึกแบบเอาตีนมาขีบหน้ากูเถอะ พระเจ้า ได้ง่ายเกิน กูเปิดไก่ตัวหนึ่งก็ได้เนี่ย โอ้ย ID หลักก็ได้ง่ายๆเลยลูกเดียว อันนี้ไม่ติดผงให้2ลูก เอ้ย ติดเวล3ไว้ทั้ง2ลูก เปิดเล่นๆ ไม่มีอะไรทำ โอ้ได้ A เยอะหรือว่าได้ A หมดเลย มาม่า มาม่าเปิดไปด้วย ได้ประกัน S มาอีกอันหนึ่งว่า Alice S บวก แล้วก็ Alice S บวก มันได้ง่ายเหลือเกิน ว่าเดี๋ยวเจาะรูให้เลยดีกว่าการ์ดใหม่ แต่เราไม่มีอัญมณีเจาะรูนี่หว่าลืมไป โอ้ติดกว่าจะติดแสงให้อันหนึ่ง ไม่เอา ดูซิมันมีโอกาสจะเปิดได้ป่ะ A บวก ไม่ต้องหวังเลย เอ้ยเปิดได้ A บวกเงาไงอะไรประมาณนี้ โอ้ A บวกทาราทูล่า นี่อลิส S บวกธรรมดา แชะ นี่อย่างเท่ ไว้อลิส โอ้ ได้แบบ อ่ะ ประกันธรรมดาดิเผื่อได้ของดีๆ พระเจ้า กูเปิดประกัน S กูไม่ได้เปิด ดวงดีไปบอกว่าวันนี้ ทำไมเรื่องแบบนี้ไม่เกิดกับ ID หลักกูอยากถามแค่นั้นแหละ พระเจ้า พระเจ้า สมัคร3นาทีได้อลิส S อลิส S บวกไว้อลิส S บวก มึงไม่ให้อลิสไว้อลิส S ธรรมดาให้กูเลยล่ะ ไอ้เหี้ยแม่ง ดวงดีกว่าวันนี้ ID หลักหมดไป200เพชรกว่าจะได้ ID ก็หมด200เพชรเหมือนกัน แต่ไอ้นี่มัน200เพชรฟรี อันนี้ก็กูจะเก็บแต่ละอันแต่ละเม็ดได้ เซอร์ไพรส์สัสๆเลยแบบนี้ ได้กี่เพชรวะ เอาไอ้ที่เป็น ID รองแล้วกัน นี่เก็บไก่ไว้3 ID แล้วเนี่ย รอปั้น ID หลักก็เก็บไปงั้นแหละ โอ้ แม่งได้แบบง่ายเกินอะ แม่งได้บาทเวล3มาด้วย ไม่ดีใจเท่าบาทเวล3แล้วติดผง ติดเป้งคราวนี้ มา อยากจะให้กูครบอีกจะไปสุ่มต่อ 160 เพชรก็สุ่มได้อีก16รอบ โอเคเนาะไม่น่าจะมีแล้ว มา5 20เพชร ขอบาทเวล3อีกรอบได้ไหมเนี่ย แล้วก็หีบสมบัติ เมื่อกี้เราได้ข้างนี้ใช่ไหม เฮ้ยกูเชื่อในดวงข้างนี้ โอ้บาทแมวตกใจด้วยว่าได้เวล3อีกรอบ ถ้าได้เวล3อีกรอบ อุ้ยได้ประกัน S เราอยู่ R เฮ้ย รอบนี้ทำไมมันเงียบๆ โอ้ประกัน S 3ครั้งแล้วนะเนี่ย เฮ้ยแบบรอบนี้ GM แม่งแจกว่ะ สบายแล้วกู อู้กล่องระดับสูง คุ้มคุ้ม มาม่าคุ้มพี่ บาทชั่ว บาทชั่วมันนี่ เปิดแม่งเลย ถ้าได้ไวอาริสนี่ฮาเลยเนี่ย โอ้เวอร์นันด้า อยากได้ไวอาริสตัวนึงอะ ให้หน่อยได้ไหม เจ้าสาวคริสติน ยังจะมีให้เนาะเจ้าการ์ดนี้ ใครเข้ามาเปิดเพลงอสงไขยวะ โอ้เงาของยุนอาเกเอ เจสสิก้า มา ชนะเกมโบนัส นินจาจัสเตอร์หัวคิน วงเล็บบีเบอร์ ทุย จะอิจฉามากถ้าไอ้กล่องนี้เปิดได้คุ้มเต๋าบวก6อะ ดีที่ได้ใช้ค่าใช้จ่าย ไม่งั้นกูจะอิจฉาไอดีนี้มากเลย ได้ของดีเกิน อาจจะโคเวอร์หมด ปวดหัวเลย มาไปสุ่มต่อกัน 30 เพชรมา โอ้โห ยังจะให้อีกอะ อะไรวะ เสร็จแล้วสุดท้ายแล้ว โอ้โห มันยังอุตส่าห์จะให้ GS มาอีก อยู่ได้คุ้ม ตกใจสีเขียวเลย เห็นเขียวๆมานึกว่าของดี ก็ดีอยู่ แต่ไม่มาก อะไรวะ คลิปแม่งสั้นเลย กูใส่ว่าทำสัก3 ID แม่งได้เลย ID แรก ไม่รู้จะทำอะไรแหละ ไหนมาดูสิ จะเอ๋ วันนี้ ID เดียวได้การ์ด S มา5ใบ ไม่ถึง10นาที ไวอลิส อลิส S บวก อลิส S ใช้งานหน่อยสิ ป้าบ พระเจ้า ID ไก่สมัครมาวันเดียว ทำได้ขนาดนี้ได้เหรอ นี่เอายัดแม่งให้หมดทุกตัวเลย เงินไม่พอ โอเคครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์ ไปอย่าเพิ่ง ต้องออกเกมกัน นี่ดูไว้ ดูไว้ อลิส สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์ Subscribe แชร์ ขอบคุณครับแม่ง